บักลิ้นฟ้า
ครับเอากันนะโอ้โหี
น่แป้งแป้งคนละอานกันแล้วสามสิบกี่พันมาละ
ย
นี่ <laughs> เขาพันตับกันเขาพันมะละแล้ว
คือเก่า
น้ำมันงุน
สวัสดีครับวันนี้ครับน้องไส้คือเก่าครับ วันนี้สิพามากิน จุสามสิบกีบครับ กับ
สามสิบกีบได้มาสองพวง
พ่อลุงคือเอาเอามานี่น้ำจิ้มครับ วันนี้สิ
เจียวเพียขมขม
สิเป็นสดเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สดสดสายสดกว่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมสอนมาอย่างดีเดี๋ยวเดี๋ยวเอาย้ำมาพี่นะ
เออเนี่ยเอาไว้นี่แหละ
เอาไว้ใส่
ไม่เอาไว้ตรงนี้แหละมันขวางมันจะยืดยากมา
เอารถ
ผักแกมเฮ้ามาลาขี้นกครับเต็มถาดมีแต่หน่วยแบบสะอ้อนสะอ่อนหน่วยแบบพอดีคำกับผัก
โอเคครับ เนาะ เคี้ยวลืม
บักดินฟ้า บักดินฟ้าก็มีครับคือเก่า
เดี๋ยวบีบไปเพิ่มกัน
บักดินฟ้า
ครับเอากันนะโอ้โหี
น่แป้งแป้งคนละอานกันแล้ว
ย
มามาว่อยายลายยายห่าง สดน้ำก่อนเลย
สดเดี๋ยวแบบปิดบันนี้เฮ็ดเฮ็ดแบบสดเด้อ
อือหื
เป็นไง
อ ใส่ก่อน
นี่เอาให้
สามสิบกีบ
นี่ครับ
อืม อืม
ก่อนสดก่อน
กรุบ
สดครับพี่น้อง อืม
อืม แบบ
ละ
ผมไม่บอกว่า
เพราะ
ทุกคนจะ งงว่าหน้าผมไม่เปลี่ยน คิ้วครับ ผมไปสักคิ้วมา <laughs> ไปสักลายเส้นมานะแบบ เป็นเส้นบ่ได้สักฝุ่นบ่ได้แบบคือเขาสักกันเนี่ยผมจะสักเป็นลายเส้นเนี่ยมันเพราะว่าคิ้วผมมัน เป็นสระอีนะยามยิ้มหรือยามมีคิ้วมัน สิโตขึ้นมากคือจังชินจังก็เลยไปสักอันนี้มันยังบ่จางนะครับมันจางมันก็ธรรมดา อย่าถ่วงเลยหัว <laughs> อืม อืม
อืม มันละกรอบ
ผาจะผักชีลาว
ๆอืม
อืม
ผักชีก็สุดยอดเลย
อืม
หอม
แล้วก็หวานหวาน อืม
อ่อนเนาะ
อืมอ่อน
อ่อนแล้วมันแซ่บรส อืมเจ้าครับพี่น้อง สดครับสด
น้ำรองคอ มันไม่ได้กินกันเนื้อ เนื้อแบบสเต็ก เอามากินกับจูครับ อืม
หวานจั่วเลย
อืม สามสิบกีบเนี่ย รสชาติกรุบกรุบแบบ คือยังหย่ำยังไงหน่อยแม่งกระพุ่นบ่เนาะ
อืม
เป็นจังซั่น
กึดกึด
กรุบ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 อืม
กึดดีหรือยังเนาะ
อืม
ต้อง
แบบเลย
แต่ว่า ขออนุญาตพี่น้องดื่มน้ำ สมุนไพรน้ำผลไม้
น้ำองุ่น
มัน โอ้แห้งหวาน
อืมยอด
นั่น แจ่วไอ้เฮ็ดบ่เผ็ดเด้ มันเผ็ดน้ำบักลิ้นฟ้านี่เด้
อืม กัดไปเรื่อยมันจะเผ็ด เอาพันมาละก่อน อืม สามสิบกี่พันมาละ นี่ อืมเขาพันตับกันเขาพันมะระแล้ว
คือเก่า ของแซ่บอยู่กับผมมัก
อื ม อร่อย
อืม แซ่บ
สุดยอด คิ้วผมมันเป็นยังไงครับ <laughs> มันดูแบบเป็นไงพี่หน่อย
เข้มขึ้นอยู่
เนาะมันยังไม่ลอกเหรอเดี๋ยวมันลอกมันจะไม่เป็นดำๆแบบเนี้ย มันจะเป็นลายเส้นเลยจะดูไม่ออกหรอกว่าผมสัก สักปิดเอ๋
หกมิติ
อืม สักแบบหกมิติไม่ได้สักแบบเป็นฝุ่นเขา พี่สาววิกสักไปสักพร้อมกัน บิ๊กอินเขาสักแต่บิ๊กเลยอยากอยากลองสักเลย
เอ้า
สุดยอด
น้ำมันยังคืออ่า ตัวเด้อเนี่ย
ตัวอย่าง
เป็นนิดหน่อยนะตัวเรื่องน้ำมันมีอ่านำ
น้ำมัน อืม อืม ขม อำลำ ไก่ก็บุกกินปลายังขมไปนะ
ที่แรก บ่เคยกินขมเนี่ย เพราะลุงล่ะเนี่ยผู้เอาให้เนี่ย
อืม
ดีแท้มันเห็นบ่ มันนี่ทำมันนี่ บ้านนี่ยังอยู่มือนี่ต้วยเข้าไปในปากเขานี่ เขาก็เขาก็คือสัญชาตญาณคนมันต้องสะบัดหนีออกกันมันมา
ขม
ขมไห้อยู่แล้วไห้อยู่แต่ว่า ลงคอมันหวานเลยวันนี้
อืม
หวานแบบห้วย
ดีงัวแท้มันสิหวาน
จากนั้นมา
ใครว่าบ่หวานแสดงว่าบ่แม่นดีงัวแท้
จากนั้นมา กินขมกินขมได้อยู่
มันจะเป็นขมอยู่แต่ว่ามันจะหวานแบบ
ได้เลย
ขมแล้วก็หวานเลยนะพี่หนุ่ยหวานอำลำเลยอ่ะ
หวานครับดีงัว
ดีงัวแท้ๆที่เขาไม่ย่อย่อเป็นเจ้าขมเนี่ยแบบแม่พ่อน่ะ
บ่
ดีผสมดีมันบ่แม่นดีแท้เนาะ ดีเทียม
บ่เชื่อไปลองมึงเลยครับ
ดีวัวแท้นี่ถุงมันเท่านี้เนี่ยเนาะถุงน้อยๆเนี่ยบีบเนี่ยมันจะเป็นเหนียวเหมือน
แต่ว่า คันเขาไปผสมหนังมันได้หลาย
อืม
โอ้หอมแท้
ก็เข้าไปผสมกันได้ได้หลายขวด
กินไหมก่อน
หอมจัง
เอาที่ไม้คำหนึ่งเอาไหม ชิมดู
อะไร พี่สาว โอ้ยหืนขึ้นดังเถอะเนาะตาเนี่ยเนาะบ่หอม อืม
เป็นหวัดต้องกินต้นหอมเยอะๆ จมูกจะโล่ง
อืม
แล้วแต่เนาะสายเฮาสายขมเนาะ
อื ม
บอกว่าหึ่งขึ้นดัง
อืมดังเลย
บ่เคยกินวาซาบิ ว่าโทษพี่น้อง บ่บ่เคยกินวาซาบิเขาเอามาต้วย
เอาน้ำเปล่าหน่อย
มาหลอกตัว หอมมันก็หอมอยู่แล้วเนาะ
อืม
ต้วยเข้าไปน้ำตาแตกเงี้ยวเลยว้าผมว่า
ไปตัวผู้เฒ่าบ่เคยกินเนาะ
ไอพร้อมแล้ว
น้ำตาแตกเอ้ยตะลิตน
โอ้ เดี๋ยวไปลองนะครับเด้อ ขันไส้ร้ายนี่ห่วย สูนในกันหมดแล้ว แต่ยอดมันไส้หน่อยๆก็เลยขนาดไส้น้อยผมผมไม่เคยกินเนาะน้ำตาแตกเลย
เห็นไหม
หอม หอมแจ่ว
ไม่อ่ะไม่เร็วไม่เนี่ยมาอยู่ด้านหลังอยู่
น้ำจิ้มสูตร
เร็ว
น้ำจิ้มสูตรสดได้เนี่ย
อีไอ มาเร็วมาเนี่ย มาโชว์หน้าหน่อยเร็ว มาเนี่ย <laughs> มาเร็ว
ผมไปเห็นน้ำกันมาดิ
แม่เขาดูคิ้วหน่อย โชว์ความสวยหน่อย <laughs> บิ๊กไปทำมาเด้อ แม่บ่นบ่นบ่นตลอด แต่บอกแกอยู่ว่าสักเป็นลายเส้นเป็นหกมิติ มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้ทึบแบบเป็นปิงเป็นอะไรแบบผู้หญิงเขาสักกัน บิ๊กสักเป็นของผู้ชายนะสักแค่เติมริมริมอะไรนี่นะให้มันเข้มให้มันคมขึ้นนี่เหรอ เพราะคิ้วบิ๊กมัน มันเป็นตาสระเอียเป็นคิ้วสระเอีย อันนี้ก็กันออกนะครับนิดหนึ่ง เน้นเอื่อยเห็ดกันเลยอยากเห็ดเบิ่ง อืม โอ้อิ่ม ยอด
สดเอานะมันจะแซ่บ
อืม
มันต้องถึงเลย นี่แหละ
อื
ถึงเครื่อง
ม อิ่มแล้วครับ อิ่มยัง
นั่ง นั่งไงก็เนอะ
ได้กินนั่งเบิง สิ้นเดือนนี้นะครับ เขยอุบลคนกาฬสินธุ์ พี่น้องอยากให้เปิดก็สิเปิดแหละ อัพคลิปมือแรกก็สิ้นเดือนเลย เดี๋ยวพี่สิกดแชร์ไว้ถ้าไปติดตามนั้นนะครับ
ฝากพี่ฝากน้องเนาะ
แม่นบ่ ช่องแพ้
ต้องไอ้แล้วเนาะ
พี่บ่าข้างในสั่ง
โอ้ย พี่บ่าใช้มาบอกหูเรื่องอยู่นี่ เคยอุบลคนกาฬสินธุ์ ติดตามได้แชร์ความคิดกันได้เนาะ
เป็นก็ไอ้ตั้งดำ ดอท คอม เนื้อที่ว่ะ
มันก็ตวงโพดคือว่าเจ้านี่คือว่าตั้งว่าสำลีซั่น
อ่ะปิดคลิปหน่อย
ฝากด้วยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ละ ซ้ำลูกหลานเนาะ อันใดบ่ถือบ่ต้องก็ว่าเอาแหล้วซ้ำลูกหลาน คัน คลิปมันออกมาดีก็ย่องกันไปเนาะครับเนาะคันบ่ดีก็ติชมกันมาแหละ
แม่นครับ
พวกผมก็สิพยายาม
ปรับปรุงพัฒนาต่อไป
พัฒนามันดีที่สุด ใครตัวบ่ห่วยบ่ล่ำใส่หมดแล้วเนาะ <laughs> เอา
สำหรับมื้อนี้ครับ
เนาะ
ก็พอแค่นี้บิ๊กใกล้หน่อยไปเดี๋ยวบิ๊กจะบอกกันด้วยว่าอันนี้บิ๊กเฮ็ดสุกมาเลยครับบิ๊กเอาไปลวนสุกเลยบ่บ่พอบิ๊กนี่สิบ่กินผักขี้ริ้วดิบผมบ่กินครับ
บ่ได้ดิบนะครับเด้อ
บ่ได้กินดิบเด้อบ่ต้องเป็นห่วงครับเพราะบิ๊กกินสุก
ครับ
สำหรับมื้อนี้นะครับบิ๊กกับไอ้หนุ่ย ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครับมื้อหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ